วันนี้วันดีวันที่ 25 สิงหาคม 2565 ค่ะ เป็นวันดีๆ ที่ไม่มีแดดเลยดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็มีพี่น้องค่ะมาจากหลายที่เลยมาเยี่ยมชมสวนป่าตะหมอค่ะ ท่านแรกค่ะ ชื่อแล้วก็มาจากที่ไหนคะ
ครับ ผมชูเซอร์วิสนะครับ มาจากอุบลราชธานีครับอำเภอเมืองนะครับ ก็มีโอกาสมาศึกษาดูงานนะครับ
เชิญค่ะ
ครับผมสมชายพรหมสุวรรณครับ เดินทางมาจากโพนขาอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ
ครับผมสมคิดอินเกี้ยวครับ จากห้วยทับทันครับผม
ผมผมมาจากคนคาซีเกตคือกันแหละครับ ผมเป็นคนโบราณแล้วภาษากลาง
โอเค
ค่ะเชิญค่ะ
เยี่ยมมาชมความงาม
เก๋ค่ะก็มาจากอุทุมพรพิสัยค่ะ
ค่ะบัวพาค่ะจากห้วยทับทันค่ะตำบลกล้วยกว้างค่ะ
ค่ะท่านสุดท้ายค่ะ
มาใหม่
ครับผมผมคำนึงหงศิริครับฝ่ายส่งเสริมระดับจังหวัดของศรีสะเกษนะครับพาพี่น้องมาจากอำเภอห้วยทับทันและอุทุมพรพิสัยครับผม
ค่ะ
นี่มาพิสูจน์ว่าครับว่าต้นไม้แฟเทียบก็ได้นะครับเพราะมันใหญ่กว่าถ้วยกาแฟ
สองปีแล้วครับตอนนี้สองปีแล้ว
สองปีนะครับ
โคนต้นน่าจะอยู่ประมาณ 3 เมตรได้เอ้ยสามนิ้วได้
สามนิ้วครับ
สุดยอดกำดู
สูงสามเมตร
พี่พี่กำดูโอ้โห
กำไม่จอดครับกำไม่จอด
สูงสามเมตรครึ่ง
โอ้เนี่ยค่ะ เรารักษา
รวมยอด 4 เมตร
ค่ะใช่ยิ่งตัดเขายิ่งอ้วนนะคะ นั่นคือคุณสมบัติของไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ ตัดเพื่อรักษาทรงพุ่มแล้วก็ให้ลำต้นเขาเติบโตนะคะอ้วน
สามนิ้ว
ลำต้นใหญ่ลายไม้สวย กลิ่นไม้หอมเราพร้อมส่งและที่สำคัญค่ะ
ปีหนึ่งสาม
ในมือมีเห็ดบริเวณพื้นดินเนี่ยบ่งบอกถึงว่าไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็มีการลดละเชื้อเห็ดไป แต่ว่าเดี๋ยวเห็ดอื่นๆก็จะเกิดตามมาค่ะ เป็นฤดูกาลของเห็ดนะคะ ติดตามกันต่อไปค่ะเรื่องว่าไม่ธรรมดาหน่อย
เดี๋ยวสิพาไปหานี่แล้วเห็ดพอ.